ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ สื่อเผยลิเวอร์พูลเปิดศึกแมนยูล่าตัวแบ็คขวาอาแจ็กซ์ มีรายงานว่าลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาที่คว้าตัวเดวิดเลนส์ฟูลแบ็กของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเข้าร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ ลิเวอร์พูลเตรียมยกระดับทีมในตลาดที่จะถึงนี้หลังจากมีฟอร์มการเล่นที่น่าผิดหวังในซีซั่นนี้ แม้ว่ามิดฟิลด์ตัวกลางคือเป้าหมายหลักของเจอร์เก้น คล็อปป์แต่หลังจากเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนยังมีปัญหาเรื่องเกมรับทำให้ตอนนี้แบ็คขวาก็เป็นหนึ่งตำแหน่งที่กุนซือชาวเยอรมันอยากจะปรับปรุงเช่นกัน ตามรายงานจากกิฟมีสปอร์ตระบุว่าลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาคว้าตัวเรนส์หลังจากประทับใจในฝีเท้าของแข้งวัย ยี่สิบ ปี ที่พัฒนาขึ้นมากกับอาแจ็กซ์และได้รับโอกาสลงสนามไปแล้ว สามสิบเอ็ด นัดในฤดูกาลนี้ เรนส์ถูกใช้งานเป็นแบ็คขวาเป็นหลัก แต่เขาสามารถโยกไปเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กหรือแบ็กซ้ายก็ได้ ความสารพัดประโยชน์นี้เองทำให้เขาถูกมองว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ โจโกเมสเป็นนักเตะที่เล่นในบทบาทดังกล่าวได้ แต่กองหลังทีมชาติอังกฤษซอแวลถูกขายในซัมเมอร์นี้ หากลิเวอร์พูลได้รับข้อเสนอที่เหมาะสม สำหรับเลนส์ยังมีสัญญากับอาแจ็คจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า แต่สโมสรอาจเปิดรับข้อเสนอปล่อยนักเตะหากมีสโมสรอื่นยื่นข้อเสนอตามที่พวกเขาพอใจ อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลต้องแย่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ให้ความสนใจในตัวกองหลังชาวดัตช์เช่นกัน และทีมปีศาจแดงก็อยากได้แบ็คขวารายใหม่ด้วย ยักษ์ใหญ่ลาลิก้าจ้องสอยฟีร์มิโน่เสริมทัพฟรีตลาดซัมเมอร์หลังนักเตะใกล้หมดสัญญากับลิเวอร์พูล เรอัลมาดริดกำลังพิจารณาที่ดึงตัวโรเบโต ฟีร์มิโน่กองหน้าของลิเวอร์พูลทีมอันดับ แปด ของพรีเมียร์ลีกไปเสริมทัพ โดยสัญญาของนักเตะจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ ตามรายงานของลิเวอร์พูลเอโค สตาร์ทีมชาติบราซิลเพิ่งจะประกาศไม่ต่อสัญญากับหงส์แดง และพร้อมย้ายทีมหลังจบฤดูกาลนี้ ถือเป็นการยุติการค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์เป็นเวลา เจ็ด ปีลง หลังมาจากฮอฟเฟนไฮม์เมื่อปี สองพันสิบห้า และช่วยพาทีมประสบความสำเร็จอย่างมากมายตลอดช่วงที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้ฟีร์มิโน่ตกเป็นเป้าหมายของทีมใหญ่หลายทีมในยุโรป โดยมีชื่อของอินเตอร์มิลานและบาร์เซโลนาที่ให้ความสนใจจะคว้าแข้งรายนี้ไปร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัวหลังจบฤดูกาลด้วย อย่างไรก็ตามรายงานล่าสุดจากเอลนาซิองนันสื่อดังของสเปนเปิดเผยว่าเรอัลมาดริดกลายเป็นทีมล่าสุดที่มีชื่อเข้ามาเกี่ยวข้องกับการไล่ล่าตัวดาวยิงวัย สามสิบเอ็ด ปีรายนี้ โดยมีการระบุว่าฟลอเรนติโน เปเรส ประธานคนดังของสโมสรกำลังจับตามองสถานการณ์ของบ๊อบบี้อย่างใกล้ชิดและอาจเดินหน้าทาบทามนักเตะให้ย้ายมาค้าแข้งยังถิ่นซานติอาโกเบร์นาเบวในช่วงซัมเมอร์ต่อไป สำหรับผลงานของฟีร์มิโน่ในการลงสนามให้กับเดอะเรดตลอดระยะเวลา เจ็ด ปี เจ้าตัวลงเล่นไปทุกรายการ สามร้อยห้าสิบเก้า นัด ยิงได้ หนึ่งร้อยเก้า ประตูและทำ เจ็ดสิบเก้า แอสซิสต์ โดยลงเล่นเฉพาะในพรีเมียร์ลีก สองร้อยห้าสิบสาม เกม ยิงได้ แปดสิบ ประตูและทำอีก ห้าสิบห้า แอสซิสต์ เชลซีปาดหน้าลิเวอร์พูลเดินเรื่องทาบแข้งดาวรุ่งบาร์เซโลนาร่วมทีมแล้วสโมสรเชลซีได้ทำการเดินหน้าเปิดเจรจาเรื่องการย้ายทีมกับกาบี้กองกลางดาวรุ่งของบาร์เซโลนาในซัมเมอร์นี้เป็นที่เรียบร้อยท่ามกลางความสนใจของลิเวอร์พูลทีมคู่แข่งในศึกพรีเมียร์ลีกที่มีข่าวต้องการตัวแข้งรายนี้ด้วยเช่นกันตามรายงานจากลิเวอร์พูลเอโค หงส์แดงกำลังจับตามองสถานการณ์ของดาวเตะสเปนิชอย่างใกล้ชิดโดยพวกเขามีแผนยกเครื่องแผงกองกลางใหม่หลังจากที่ประสบความล้มเหลวในฤดูกาลนี้ซึ่งนอกจากแข้งรายนี้แล้วยังมีจูดเบลลิงแฮมเป็นเป้าหมายสำคัญอีกด้วย อย่างไรก็ตามรายงานจากดาริโออาร์สื่อของสเปนเปิดเผยว่าเชลซีที่มีข่าวให้ความสนใจกาบี้อยู่เช่นกันได้ส่งตัวแทนสโมสรเดินทางไปพบกับเอเย่นส่วนตัวของนักเตะที่กรุงมาดริดเป็นที่เรียบร้อยเพื่อพูดคุยถึงความเป็นไปได้ในการย้ายมาเล่นในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ในซัมเมอร์นี้ สำหรับสถานการณ์ปัจจุบันของดาวเตะวัย สิบแปด ปีนั้นยังอยู่ในสถานะที่ไม่แน่นอนหลังจากที่ตัวไม่สามารถลงทะเบียนเป็นนักเตะทีมชุดใหญ่ของบาร์เซโลนาได้เนื่องจากเรื่องของปัญหาทางการเงินซึ่งหากยังไม่มีข้อสรุปและทางออกในเรื่องนี้จะทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นฟรีเอเย่นต์ในช่วงซัมเมอร์ทันทีและสามารถย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัว ตัวเล็กเกินไปเอลเลียตย้อนอดีตเคยโดนสิงห์ปฏิเสธฮาวิเอลเลียตกองกลางของลิเวอร์พูลย้อนอดีตสมัยยังเป็นวัยกระเตาะโดยเคยคิดว่าจะไม่ได้เป็นนักฟุตบอลอาชีพอย่างทุกวันนี้แล้วหลังจากโดนเชลซีปฏิเสธ เพลย์เมเกอร์วัย ยี่สิบ ปีย้ายจากฟูแล่มเข้าร่วมทีมลิเวอร์พูลในปี สองพันสิบเก้า และลงเล่นให้กับหงส์แดงไปแล้วกว่า หกสิบ นัด กระนั้นสมัยยังอายุน้อยๆเขาเปิดเผยว่าเคยถูกเชลซีปฏิเสธจนต้องย้ายไปควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ก่อนจะเซ็นสัญญากับฟูแล่มในเวลาต่อมา เอลเลียตเปิดเผยถึงเบื้องหลังที่โดนเชลซีปฏิเสธโดยบอกกับ วี อาร์ Liverpool Podcast ว่าพูดตรงๆเลยว่าเป็นเพราะผมตัวเล็กเกินไปผมจำได้ว่าพวกเขาบอกว่าถ้าในด้านเทคนิคแล้วผมเป็นหนึ่งในคนที่เก่งที่สุดในกลุ่มแต่ผมตัวเล็กเกินไป โดยการเป็นเด็กหนุ่มแล้วรู้ว่าคุณไม่รับโอกาสนั้นในการลงเล่นหรือเซ็นสัญญาผมคิดว่าตัวเองคงหมดอนาคตและจะไม่ได้เป็นนักฟุตบอลอาชีพแล้วผมเคารพการตัดสินใจของพวกเขาผมไปเล่นซันเดย์ลีกกับเพื่อนๆนิดหน่อยจากนั้นก็ย้ายไปฟูแล่ม เอลเลียตถูกดันขึ้นสู่ทีม ยู สิบแปด ของฟูแล่มเมื่ออายุเพียง สิบสี่ ปีและประเดิมสนามให้ชุดใหญ่ด้วยอายุ สิบห้า ปี ไม่อยู่แล้วเผยคูตี้เตรียมชิ่งวิลล่าหลังจบซีซั่นนี้มีรายงานว่าฟิลิปเป้คูตินโญ่แนวรุกของแอสตันวิลล่าต้องการย้ายออกจากทีมในซัมเมอร์นี้หลังจากต้องดิ้นรนหาโอกาสลงสนามกับต้นสังกัดปัจจุบัน วิลล่ายืมตัวดาวเตะวัย สามสิบ ปีมาร่วมทีมเมื่อเดือนมกราคมปีที่แล้วและเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมยิง ห้า ประตูและทำอีก สาม แอสซิสต์จาก สิบเก้า เกมในลีกจนได้ย้ายถาวรด้วยค่าตัว ยี่สิบ ล้านยูโรในช่วงซัมเมอร์ อย่างไรก็ตามดาวเตะทีมชาติบราซิลไม่สามารถเค้นฟอร์มเก่งแบบเดิมได้ในฤดูกาลนี้โดยยิงไปเพียงประตูเดียวเท่านั้นจาก ยี่สิบสอง นัดรวมทุกรายการ ลีออนไบลี่และเอมิเลียโนบูเอนเดียเป็นตัวเลือกก่อนหน้าเขา นั่นทำให้คูตินโญ่ได้ลงตัวจริงในพรีเมียร์ลีกเพียง เจ็ด นัดฤดูกาลนี้ ซึ่งแมตช์ล่าสุดเกิดขึ้นในแมตช์ที่แพ้อาร์เซนอล สี่ต่อสอง เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ นับตั้งแต่เกมนั้นคูตินโญ่ไม่มีชื่ออยู่ในทีมสิงห์ผงาดอีกเลยตลอด เจ็ด นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีก เนื่องจากมีการบาดเจ็บที่ต้นขา และคาดว่าจะต้องพักอีกราว สองถึงสาม สัปดาห์ ทีมของอูไนเอมรี่กำลังโชว์ฟอร์มร้อนแรงเมื่อเก็บไปได้ถึง สิบเก้า จาก ยี่สิบเอ็ด แต้มเต็ม ช่วงที่ไม่มีคูตินโญ่ ยิ่งไปกว่านั้นการกลับมาจากการยืมตัวของเบอร์ทานตาโอเล่และยิงประตูได้จากลงเป็นตัวสำรอง สอง เกมติดต่อกัน ทำให้โอกาสลงตัวจริงของคูตินโญ่อาจน้อยลงไปอีก คูตินโญ่ยังมีสัญญากับวิลล่าจนถึงปี สองพันยี่สิบหก แต่ตามรายงานจาก Interlife ระบุว่าตัวแทนของเขากำลังหาทางพานักเตะย้ายออกจากวิลล่าพาร์คในช่วงซัมเมอร์ มีความเป็นไปได้ที่คูตินโญ่จะย้ายกลับไปอินเตอร์มิลานอีกครั้ง แต่ค่าตัวและค่าเหนื่อยของนักเตะอาจเป็นอุปสรรค โดยปัจจุบันเขารับค่าจ้างอยู่ที่ แปดจุดห้า ล้านยูโรต่อปี กระนั้นวิลล่าอาจพิจารณาข้อเสนอยืมตัว โดยมีความสนใจจากสโมสรในอเมริกาใต้เช่นกัน โดยเฉพาะโครินเทียนที่เคยโดนปฏิเสธข้อเสนอเมื่อตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมา ไลน์แมนเฉาโดนแบนไม่มีกำหนดหลังชักศอกใส่โรเบร์ตสันเกมลิเวอร์พูลเจ้าอาร์เซนอล เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงที่ผู้ตัดสินพอเทนี่เป่านกหวีดหมดเวลาครึ่งแรก โดยมีภาพของไลน์แมนผู้นี้ทำท่าชักศอกใส่กองหลังหงแดง ที่เข้าไปสอบถามถึงเรื่องการตัดสิน อย่างไรก็ตามกลายเป็นแข้งสกอตติชที่โดนใบเหลืองค่าโทษ ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากหลังจบเกม หลังจากที่ได้มีภาพหลุดออกมาและเป็นกระแสเพียงชั่วข้ามคืน มาวันนี้ทาง พี จี เอ็ม โอ แอล ก็ได้ทำการประกาศพักงานฮัตซิคาดิสเป็นที่เรียบร้อย โดยมีใจความว่า พี จี เอ็ม โอ แอล จะไม่ใส่ชื่อของคอนสแตนติน ฮัสซิดาคิส ในเกมที่จะต้องลงทำหน้าที่ ในขณะสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือ เอฟ เอ ทำการสอบถามเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่สนามแอนฟิลด์ ระหว่างผู้ช่วยผู้ตัดสินรายนี้ และแอนดรูว์ โรเบร์ตสันกองหลังของลิเวอร์พูล อย่างไรก็ตามกระแสเรียกร้องของแฟนบอลส่วนใหญ่ต้องการให้ปลดคอนสแตนตินออกจากการเป็นผู้ตัดสินอาชีพทันที เนื่องจากพฤติกรรมที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องที่รับไม่ได้ และไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยนักในวงการฟุตบอลอังกฤษ เดลิเมลเปิดเผยว่าคอนสแตนติน ฮัตซิดาคิส ผู้ช่วยผู้ตัดสินไม่ควรถูกลงโทษ มันเป็นปฏิกิริยาเพื่อปกป้องตัวเองของแต่ละคน เราต้องการมุ่งเน้นการตัดสินที่มันเป็นต้นเหตุของปัญหา และแอนดรูว์ โรเบร์ตสันแตะต้องเขาก่อน และนั่นคือการทำร้ายผู้ตัดสินอย่างไร้มนุษยธรรม และไร้ความรับผิดชอบอย่างมาก สัมผัสตัวหรือแตะต้องตัวเป็นเรื่องปกติ เพราะบ่อยครั้งที่ผู้เล่นมักที่จะเข้าไปพูดคุยกับผู้ตัดสิน หรือผู้ช่วยในสนามเมื่อเกมจบลง แต่การสับศอกใส่ผู้เล่นมันเป็นเรื่องปกติ และป้องกันตัวจริงๆเหรอ การทำร้ายผู้เล่นมันป้องกันตัวจริงๆเหรอ คริกโฮปเขาใช้สมองส่วนไหนคิด และพูดมันออกมาได้นะ เผยอัตราต่อรองแมนยูลิเวอร์พูลสเปอร์และนิวคาสเซิลกับการคว้าสองพื้นที่ท็อปโฟร์หลังจบฤดูกาล โบนัสโค้ชเบ็ดของอังกฤษยกให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นตัวเต็งที่จะคว้าตำแหน่งท็อปโฟร์หลังจบฤดูกาลโดยมีอัตราต่อรองที่หนึ่งต่อห้าแซงหน้าทีมอันดับสามของตารางอย่างนิวคาสเซิลที่มีราคาอยู่ที่สองต่อเก้า ในขณะที่สเปอร์เข้ามาเป็นเต็งสามด้วยราคาห้าต่อสองส่วนเต็งสี่และเต็งห้าเป็นไบรตันและลิเวอร์พูลทีมอันดับเจ็ดและแปดของตารางซึ่งมีราคาอยู่ที่เก้าต่อหนึ่งเท่ากัน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ